วัตถุประสงค์ประการหนึ่งของการทำวัดสวดมนต์ก็คือเพื่อ ตอกย้ำ หรือปลูกศรัทธา ในพระรัตนตรัยให้มั่นคงยิ่งขึ้น ศรัทธานี่เป็นสิ่งสำคัญนะ ในการ ปฏิบัติในการดำเนินชีวิต นะเพื่อให้ไปถึง จุดหมายดีงามนะที่เราปรารถนา ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มกำลัง นะโดยเฉพาะด้านจิตใจเนี่ย ไม่ให้ ขาดหายไป นะศรัทธานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอินทรีย์ห้านะหรือพละห้านะ พละนี่ก็หมายถึงกำลัง กำลังใจของเรานะเป็นสิ่งสำคัญ ในการประพฤติปฏิบัติ และศรัทธานี่ก็จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจของเราได้ แต่ว่าศรัทธานี่ก็ แม้จะเป็นศรัทธาในพระรัตนตรัยก็ต้อง เป็นศรัทธาที่ถูกต้องนะ เพราะว่าศรัทธาเนี่ย อาจจะ เพี้ยนนะหรือว่าอาจจะคลาดเคลื่อนได้ ศรัทธาที่เพี้ยนหรือว่าผิดพลาดเนี่ย ที่เราเห็นอยู่บ่อยๆก็คือ ศรัทธาที่นำไปสู่ความงมงาย ที่งมงายนี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไปเชื่อนะ ไปเชื่อแบบสิโรราบ นะโดยเฉพาะกับบุคคล นะคนใดคนหนึ่ง เชื่อแบบเรียกว่า ไม่ได้ใช้สติไม่ได้ใช้ปัญญา นะเขาจะพาไปไหนก็ไป แม้กระทั่งจะพาไปตายก็ยอม อันนี้ก็มีอยู่บ่อยๆนะ ศรัทธาในตัวบุคคลจนกระทั่ง ยอมตายเพื่อเขา หรือว่าเขาจะชวนให้ไปตายก็ได้ อย่างเมื่อสัก30 กว่าปีก่อนก็มี กลุ่ม ที่เรียกว่าลัทธิหนึ่งนะ เขาไปตั้ง เมืองใหม่เนี่ยอยู่แถว ทาง อเมริกากลางนะพวกนี้เป็นคนอเมริกันนะตอนหลังก็ อยากจะไปสร้างเมืองใหม่ ศาสดาเขาเรียกชื่อจิมโจนส์ เขาก็ ผู้คนที่เป็นสานุศิษย์ก็คลั่งไคล้ไหลหลงมาก จนกระทั่งวันดีคืนดีนะศาสดาเขาก็ ชวนลูกศิษย์สานุศิษย์ทั้งหลายให้ไปตายเนี่ย กินยาฆ่าตัวตาย คนพวกนี้ก็ยอมนะเรียกว่าตายหมู่ก็เป็นร้อยเป็นพันเลย อันนี้ก็เป็น ผลของศรัทธาที่งมงายแบบหนึ่ง หรือบางทีศาสดาก็ สั่งให้ สาวกไป ไปพลีชีพเพื่อลัทธิอุดมการณ์ของตัว ไปฆ่าคนอื่นไปก่อการร้ายนะ ฆ่าผู้บริสุทธิ์ ก็ไปกันนะ ยอมตาย โดยที่ไม่ได้มี วิจารณญาณว่า สิ่งที่ สั่งไปนั้นเนี่ยมันถูกหรือผิด อันนี้เรียกว่าศรัทธา แบบงมงาย แต่บางทีมันก็ไม่ใช่ถึงขั้น ยอมตายถวายชีวิตนะแต่อาจจะ เป็นการหลงแบบไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี เพียงเพราะว่ามีศรัทธาแล้วก็เขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำ บางทีก็ถูกเขาหลอกใช้นะหลอกเอาเงินไป นะเพื่อสร้างความ มั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้ที่ ประกาศตัวเป็นศาสดา แบบนี้ก็เห็นอยู่บ่อยๆนะแม้กระทั่งในวงการสงฆ์ในวงการพุทธศาสนา อันนี้เป็นศรัทธาแบบงมงาย เป็นการ ไปผูกติดอยู่กับตัวบุคคลนะโดยที่ไม่ได้ ตระหนักนะว่าอะไรถูกอะไรผิดนะ ศรัทธาที่ดีต้องเป็นศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญานะ เรียกว่าศรัทธาญาณสัมปยุต ไม่ใช่เป็นการ เชื่อแต่พุทธพือนะแต่ว่า รู้จักใช้ปัญญา ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมี อุบาสกคนหนึ่งเป็นข้าบดีนะ ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า โดยเพราะเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสสอนนะเรื่องไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ท่านก็มีดวงตาเห็นธรรม นะเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ เรียกว่า มีศรัทธาแน่นแฟ้นนะในพระพุทธเจ้าแล้วก็ในพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งของพระโสดาบันนะ เป็นศรัทธาที่ไม่คลอนแคลน พอพระเจ้าเนี่ยเสด็จกลับเนี่ย มารเนี่ยนะมารเขาเห็นว่า ข้าบดีคนนี้เนี่ยนะกำลังจะ หลุดพ้นจากอำนาจของมารนะมารก็ไม่ยอม จะพยายาม นะดึงหรือล่อหลอกให้ข้าบดีท่านนี้เนี่ย หันมาอยู่ในอำนาจของมาร นะวิธีการก็คือปลอมตัวนะเป็นพุทธเจ้านะ มารนี่มีฤทธิ์นะ สามารถที่จะแปลงกายได้ แปลงกายเป็นพุทธเจ้าแล้วก็มาหาข้าบดีคนนี้ ข้าบดีคนนี้ก็ ทีแรกก็แปลกใจว่าผู้เจ้าเพิ่งเสด็จไป มีธุระอะไรนะจึง เสด็จกลับมา มารซึ่งแปลงกายพุทธเจ้าก็บอกว่า เมื่อกี้เนี่ยสอนผิดนะ ที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างนะที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มีบางอย่างนะ ที่ไม่ใช่แค่เที่ยงเป็นสุขเท่านั้นยังเป็นอัตตาด้วย เรียกว่ามาลวงให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ ข้าบดีท่านนี้เนี่ยนะแม้ว่าจะมีศรัทธาในพระเจ้าเนี่ย ขณะนั้นเนี่ยก็เชื่อเลยนะว่าผู้ที่อยู่ข้างหน้านี่คือพระเจ้า แต่ว่า มาไตร่ตรองดูก็ถูกคิดว่าไอ้พระเจ้าเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนคำนะ พระองค์สอนอย่างไรก็สอนอย่างนั้นแหละไม่เคยเปลี่ยน มาว่าเมื่อกี้สอนผิดนะ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ ที่ปรากฏข้างหน้านี่เป็นพุทธเจ้าไหม และที่สำคัญก็คือว่า ท่านเองก็ได้เห็นด้วยปัญญานะว่าสิ่งทั้งปวงนะมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน ท่านเห็นด้วยปัญญา ก็เลยแน่ใจว่า คนที่มาสอนมาบอกข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่พุทธเจ้า เพราะสิ่งที่พุทธเจ้าสอนเนี่ยมันต้อง เป็นธรรมะเป็นความจริง แต่ว่าสิ่งที่ ผู้ที่อยู่ข้างหน้านี่มาบอกเรานี่มันไม่ใช่ ก็เลยแน่ใจว่าเนี่ยไม่ใช่พุทธเจ้าแน่ แล้วก็เลยคิดต่อไปว่าคงจะเป็นมารกำมัง ก็เลยพูดท้วงไปนะ ก็กลายเป็นว่ามารเนี่ย จะมาหลอก ไม่สำเร็จนะผิดแผน อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะขนาด มารนี่มาแปลงกายพระเจ้าเนี่ยพระโสดาบันหรือข้าบดีท่านนี้ยังไม่เชื่อเลย ไม่ใช่เพียงแค่เห็นรูปร่างหน้าตาเป็นพุทธเจ้าแล้วก็จะเชื่อไปทุกอย่าง แม้ว่าจะมาบอกว่าเมื่อกี้สอนผิดก็เชื่อนะ วิสัยชาวพุทธนี่จะเป็นอย่างนี้นะคือว่าศรัทธาเนี่ยประกอบไปด้วยปัญญา แม้ จะอ้างว่าเป็นพุทธเจ้ามาบอกก็ไม่เชื่อ นะเพราะว่า มันไม่ตรงกับความจริง อันนี้เป็นวิสัยของชาวพุทธนะคือเป็นศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญาไม่ใช่เชื่อตะพึดตะพือ นะเพียงเพราะว่าท่านนี้เป็นครูบาอาจารย์ของเราพูดอะไรเราก็เชื่อหมด มีคราวนึงนะพุทธเจ้าเนี่ย สนทนากับพระสาวกนะ แล้วก็มีพระสารีบุตรอยู่ด้วย พุทธเจ้าก็ตรัสถามพระสารีบุตรว่าเชื่อไหม ว่าคนที่มีอินทรีย์ห้า นะหากทำให้มาก นะก็จะบรรลุมรรคผลได้ พระสารีบุตรตอบว่าไม่เชื่อ แล้วก็ให้เหตุผลว่า ผู้นั้นเนี่ยจะต้อง นะบำเพ็ญวิปัสสนานะจึงจะ บรรลุมรรคผลตราบใดที่ยังไม่บำเพ็ญวิปัสสนา หรือทำปัญญาให้แจ้งเนี่ยนะก็จะไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้ พระรูปอื่นเนี่ยก็ได้ยินเช่นนั้นก็ต่อว่านะพระสารีบุตรนะว่า เป็นผู้ที่นะ ขัดขืนนะ ปฏิเสธนะไม่ฟังคำสอนพุทธเจ้า กล้าที่จะ ปฏิเสธกล้าที่จะไม่เชื่อพุทธเจ้า แต่พุทธเจ้าเนี่ยพอได้ทราบเช่นนั้นก็เลย กล่าวว่านะที่พระสารีบุตรพูดนี่ถูกแล้วนะ สรรเสริญพระสารีบุตรว่าพูดถูกแล้ว ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆธรรมดาของ พระอรหันต์หรือพระอริยบุคคลนี่นะท่านมีศรัทธาก็จริงนะแต่เป็นศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา และยิ่งมีปัญญามากเท่าไหร่เนี่ย ไอ้ความเชื่อโดยไม่เห็นโดยไม่รู้ก็จะน้อยลง แต่ถ้าคนที่ ศรัทธาไม่ถูกนะ ก็เชื่อตะพึดตะพือนะ ไม่ได้เห็นด้วยตัวเองก็อาจจะหลงผิดได้ อันนี้คือ ศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญาซึ่งมันจะช่วยทำให้ ไม่เกิดศรัทธาที่หลงผิดนะคือศรัทธาแบบงมงาย ที่จริงศรัทธาที่มันหลงผิดยังมีแบบหนึ่งนะ อาตมาเรียกว่า ศรัทธา ที่สนองตัวกูนะ อันนี้มันตรงข้ามกับศรัทธาแบบงมงายศรัทธาแบบงมงายนี่เรียกว่ามอบกายถวายชีวิต ให้กับผู้ที่ตัวเองศรัทธา เขาจะพาไปไหนนะ จะ พาไปนรกหรือพาไปตายก็ไปนะ ส่วนศรัทธาประเภทหนึ่งเนี่ยคือเป็นศรัทธาที่มีตัวกูเป็นศูนย์กลาง หมายความว่าที่ศรัทธาท่านนี้เพราะว่า พูดถูกใจเราหรือพูดถูกใจกูหรือสนองกิเลสของกู ถ้าหากว่า ตราบใดที่ยัง ทำอะไรถูกใจเราเราก็ยังศรัทธาอยู่เราก็ยัง รักเคารพอยู่ นะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ พูดไม่ถูกใจกูนะหรือว่าทำอะไรไม่ถูกใจกูหรือว่ากระทบตัวกูนี่ก็จะโกรธนะ อันนี้ก็มีอยู่นะ อย่าง ที่เคยเล่าเนี่ยนะ พระสารีบุตรนะ จะมี จะบำเพ็ญธรรมจะหลีกเล่นไปในที่ไกลนะ ก็จะลา เพื่อนสาธรรมิก ตามธรรมเนียมเนี่ยนะ พระทั้งหลายท่านก็มารอนะมายืน เพื่อ อำลา เป็นแถวเลยยาว พระสารีบุตรท่านก็เป็นคนที่ มีมารยาทนะ ท่านก็จะทักทายทุกคนถามชื่อถาม โคตรหรือถาม วงตระกูลต่างๆเนี่ย ก็ถามทุกคนเลย แต่มีคนหนึ่งที่ท่าน ไม่ได้ถามไม่ได้ทัก เพราะคนเยอะมาก พระรูปนั้นเนี่ยพอเห็นพระสารีบุตรเดินผ่านนะโดยไม่ทักไม่ทายเนี่ย ก็โกรธเลยนะ โกรธเลยว่าทำไมพระสารีบุตรเนี่ยมองข้ามเรา แล้วก็เลยหาเรื่องนะใส่ร้ายพระสารีบุตร เพื่อนช่วงนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยชายจีวรพระสารีบุตรเนี่ยไปโดนไปถูกตัว พระรูปนี้ พระรูปนี้ก็เลยถือเหตุนะ ฟ้องพระเจ้าว่าพระสารีบุตรทำร้ายขนาดนี้เลยนะ จากคนที่ศรัทธานะ เปลี่ยนกลายเป็นโกรธเกลียดได้อย่างไรนะ อันนี้ก็เพราะว่า เป็นศรัทธาที่มัน มีตัวกูเป็นที่ตั้ง จะยังเคารพจะยังศรัทธาถ้าหากว่า นะเขา หรือคนผู้นั้นเนี่ยนะ ทำอะไรที่ถูกใจเราเช่นอาจจะสอนถูกใจเรา นะหรือว่าให้ความสำคัญกับตัวเรา ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ไม่ให้ความสำคัญกับตัวเราเมื่อไหร่เนี่ยนะ ก็จะเกลียดทันที คนที่ศรัทธาแบบนี้ก็มีเยอะนะศรัทธาครูบาอาจารย์ แต่พอครูบาอาจารย์ตำหนิหรือว่าต่อว่า ก็โกรธเลยนะ จากโกรธเป็นเกลียด นะ บางทีครูบาอาจารย์ไม่ทักไม่ทายนี่ก็ กลายเป็นเกลียดไปเลยนะ อาตมาก็เคยเจอนะ โยมบางคนนี่ มาที่วัดอาตมา ทักทายหลายคนนะแต่ว่ามีคนหนึ่งนะไม่ได้ทักทาย แล้วโกรธมากนะ แล้วก็ตอนหลังกลับไปบ้านก็ไปบอกลูกหลานว่าต่อไปไม่มาวัดนี้แล้วนะ เพราะว่าเจ้าอาวาสไม่ทักทายนะ อันนี้ก็มีอยู่นะ ครูบาอาจารย์ต่อว่านะหรือว่าไม่ให้ความสำคัญก็ เปลี่ยนจากศรัทธากลายเป็นความไม่พอใจ หรือไม่ก็อาจจะทำให้ถูกใจเช่นเคยนับถือครูบาอาจารย์ท่านนี้ แล้ววันดีคืนดีท่านสึกหาลาเพศไปโอ้โกรธมากเลย อันนี้เราก็เห็นอยู่นะอันนี้เป็นศรัทธาที่มันเรียกว่าเอาตัวกูเป็นศูนย์กลาง แตกต่างจากศรัทธาประเภทงมงายนะประเภทงมงายเนี่ย เอาบุคคลเป็นศูนย์กลาง จนกระทั่งไม่สนใจเรื่องผิดชอบชั่วดีไม่สนใจเรื่องเหตุเรื่องผลไม่สนใจเรื่องความถูกต้อง นะเขาจะพูดอะไร เขาจะสั่งอะไรเขาจะพาให้สั่งให้เราไปตายก็ไป นะเรียกว่าตัวกูมันกลืนหายไปกับบุคคลผู้นั้น แต่ศรัทธาประเภทที่สองเนี่ยนะมันมีตัวกูนะ ตราบใดที่ตัวกูยังได้รับการตอบสนอง นะก็ยังนับถืออยู่ แต่ว่าศรัทธาแบบนี้มันก็พาไปสู่ความงมงายได้นะ เพราะว่าถ้าเกิด คนที่ตัวเองศรัทธานับถือเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะเขาสนองกิเลส นะ เขา อาจจะมีเครื่องรางของขลังนะ ที่สนองความโลภของเรา หรือเขาให้คำมั่นสัญญาว่า นะถ้าเคารพเขานับถือเขาเนี่ยจะร่ำรวยนะ จะเป็นเศรษฐีเนี่ย ก็จะหลงเชื่อหัวปักหัวปั๊ม จะสั่งให้ทำอะไรก็ทำ เพราะว่าเชื่อว่าถ้าทำแล้วเนี่ยนะจะได้รับประโยชน์ อันนี้ก็เห็นอยู่นะ โดยเพราะบางทีก็เป็นพระเนี่ยที่ เป็นพวกเหมือนกับทำตัวเป็นผู้พิเศษ ทั้งที่หลอกนะจริงๆไม่มีอะไรเนี่ยหลอกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เป็นผู้พิเศษ คนก็หลงเชื่อ นะ เขาทำตัวยังไงไม่ถูกต้องก็ยอมปล่อยหรือเขาจะหลอกให้ไปไหนก็ไปเขาจะหลอกเอาเงิน นะ เป็นล้าน10 ล้านก็ยอมนะโดยไม่ได้ใช้ปัญญาไตร่ตรอง อันนี้มันก็บางทีมันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงกันมานะศรัทธาแบบงมงายกับศรัทธาแบบ สนองตัวกูเนี่ย บางทีมันก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน แต่นั่นก็ไม่ใช่ศรัทธาที่ถูกต้องนะศรัทธาที่ถูกต้องเนี่ยต้องประกอบไปด้วยปัญญา ไม่ใช่ผูกติดกับตัวบุคคล แม้บุคคลผู้นั้นจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ก็ยังฝากนะ ศรัทธาไว้ กับผู้นั้นไม่ได้นะ ในพรรษาสุดท้ายเนี่ย นะ เราคงทราบดีว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะทรงประชวรนะอาพาธ นะ มีคราวนึงก็อาพาธหนักเลยนะ แต่ว่าพระองค์ก็สามารถจะใช้ธรรมะเนี่ยนะ สะกดเวทนานะ แล้วก็กลับมาเป็นปกติ พระอานนท์เนี่ยนะ ดูแลอุปถัมภ์พระเจ้าอยู่ตลอด นะ พอเห็นพระเจ้าเนี่ยนะมีอาการดีขึ้น ก็มาเล่าให้พระเจ้าฟังว่าเนี่ยตอนที่พระองค์เนี่ยนะ อาพาธหนักนี่นะตัวเองเนี่ย เป็นทุกข์มากเลยนะถึงขั้นหน้ามืดเลยนะหน้ามืดเศร้าโศกเสียใจ นะนึกอะไรไม่ออกเลย แต่ว่าพอพระองค์เนี่ยนะกลับมา มีอาการดีขึ้นก็ดีใจนะโล่งอก แล้วก็ยิ่งดีใจที่พระเจ้านี่ก็ยังไม่ได้ปลงพระชนมายุสังขาร ยังไม่ได้ตรัสว่าจะปรินิพพาน เจ้าได้ยินเช่นนั้นก็เลยตรัสกับพระอานนท์ว่าพูดไปรวมๆเลยนะว่านะ ภิกษุทั้งหลายเนี่ยจะหวังอะไรจากเราอีกนะ ที่ผ่านมานี่เราก็แสดงธรรมโดยไม่ปิดบังไม่เก็บงำนะเหมือนกับหงาย ขวัญขันที่คว่ำเนี่ย นะให้หงายออกนะไม่มีอะไรปิดบังไม่มีอะไรอำพรางแล้ว นะจะหวังพึ่งอะไรเรา ตอนนี้เราก็อายุ80แล้วนะ เหมือนกับเกวียนเก่าแก่นะที่คร่ำคร่า นะที่ยังเคลื่อนไหว ยังไปได้นี่ก็เพราะมีการแซมมีการขัดด้วยไม้ไผ่เอาไว้ แล้วก็เลยตรัสว่าเนี่ยนะอย่าหวังพึ่งพระองค์นะ ให้เอา มีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นเกาะ แล้วพระองค์อธิบายต่อไปว่ามีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งก็คือว่ามี ธรรมะนะเป็นเกาะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง แล้วก็แจกแจงนะว่าก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ ให้รู้กายให้รู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมพิจารณากาย นะพิจารณาเวทนาพิจารณาธรรม นะพิจารณาจิตพิจารณาจิตพิจารณาธรรม อันนี้แหละนะจึงจะมีเรียกว่ามีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งได้ ก็คือสอนให้นะมา หันมาปฏิบัติธรรม ไม่ต้องฝากความหวังหรือฝากศรัทธาไว้กับตัวบุคคลนะ ให้มี ตนนี่แหละเป็นที่พึ่งให้ได้ คำว่านะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยนะความหมายจริงๆก็คืออันนี้แหละ นะก็คือว่า ปฏิบัติจนกระทั่งนะ เห็นแจ้งในธรรมนะ จึงจะเรียกว่า มีตนเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง ก็คือเข้าถึงธรรมนั่นเอง อันนี้ขณะผู้เจ้านะ พระองค์ก็ยังบอกว่าอย่ามา ศรัทธาอย่ามาหวังอะไรกับพระองค์นะชาวพุทธเราเนี่ยนะ เวลาเรา ศรัทธา แม้จะถือเอาพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าไปพึ่งพาในอำนาจนะในอานุภาพ นะของพระองค์ บางคนเนี่ย ศรัทธาในพุทธเจ้าเนี่ยนะ ถือเอาพุทธเจ้าเป็นสรณะนะแต่ว่า ถือเอาแบบนะ ต้องการให้พระองค์เนี่ยมาสนองกิเลสของตัว หรือว่า ศรัทธานับถือพระเจ้าเป็นสรณะแบบมีอวิชชา นะ คืองมงาย ไปให้ความสำคัญกับตัวบุคคลมาก พระพุทธเจ้านี่ พระองค์เนี่ย ใครที่นับถือหรือศรัทธาพระองค์แบบตัวบุคคลนี่พระองค์ก็ตำหนินะ อย่างพระวักกลิเนี่ยนะพระองค์ไปไหนก็ พระวักกลิก็เดินตามนะเพราะว่าศรัทธาในตัวพระองค์มาก ปฏิบัติธรรมไม่สนใจเลยพระองค์สอนยังไงก็ไม่สนใจนะสนใจแต่กายเนื้อกายหยาบ นะเห็นพระองค์เสด็จไปไหนก็เดินตาม จนกระทั่งพระองค์ตำหนิเลยนะว่าเนี่ย อันนี้เรียกว่านะ ตราบใดที่ยังไม่เห็นธรรมเนี่ย ก็ยังอยู่ไกลจากพระองค์แม้จะว่าสัมผัสตัวหรือว่าจับชายจีวรก็ตาม ไอ้ตัวบุคคลเนี่ยนะซึ่งมันประกอบไปด้วยกายเนื้อเนี่ยมันไม่อาจจะเป็นที่พึ่งที่หวังได้ นะเพราะว่า ต้องแก่ชราไปในที่สุด นะแล้วก็เสื่อมดับแตกดับไป ถ้าศรัทธาหรือ มีพระเจ้าเป็นสรณะเนี่ยคือการเห็นธรรมนะ เห็นธรรมที่พระองค์แสดง อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระวักกลิว่าเนี่ยผู้ใด นะเห็นธรรมเนี่ยผู้นั้นจึงจะเห็นเราตถาคต ไม่ใช่เห็นกายเนื้อเห็นกายเนื้อแต่ว่าไม่เห็นธรรมเนี่ยก็เรียกว่าไม่เห็นพระองค์ แล้วก็ไม่ใช่เป็นศรัทธาที่แท้จริง พวกเราเนี่ยนับถือพระเจ้าเป็นสรณะนะ ก็ต้องนับถือให้เป็นถือให้ถูกนะ ไม่ได้หวังพึ่ง อิทธิปาฏิหาริย์หรืออานุภาพจากพระองค์ หลายคนก็ยังเชื่อนะว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้เสด็จปรินิพพานนานไปแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ยัง สามารถที่จะ นะ อำนวยอวยผลนะ ให้กับตนเองได้ถ้าหากว่าทำบุญเยอะๆมีศรัทธามากๆหล่อพระ หล่อพระพุทธรูปนะ ไม่สนใจว่าพระองค์สอนอะไร อันนั้นไม่ใช่เป็นศรัทธาที่ถูกต้อง การมีพระรัตนตรัยเป็นสรณะเนี่ยนะ ต้องปฏิบัติให้ถูกนะ ก็คือ นับถือเพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะ จิตใจสูงขึ้น กิเลสน้อยลงความเห็นแก่ตัวน้อยลงอวิชชานะน้อยลง การนับถือเนี่ยนับถือเพื่อยกจิตของเราให้สูงขึ้นนะ ไม่ใช่นับถือแบบยึดติดแล้วก็ดึงให้พระรัตนตรัยต่ำลงนะ มันมีสองอย่างนะการยึดถือหรือว่าการนับถือเนี่ย นับถือแล้วจิตใจเราสูงขึ้นเพราะว่าท่านเป็นของสูง นะยิ่งเรานับถือเนี่ยนะ กายวาจาใจของเราก็งดงาม โดยเฉพาะกิเลสก็เบาบาง อันนี้เรียกว่านับถือแล้วจิตใจสูงขึ้น แต่นับถือไม่ถูกเนี่ย ทำให้พระรัตนตรัยเนี่ยถูกฉุดลงมาต่ำลง นะ มาสนองกิเลสของเรา นะ อย่างนี้เราก็เห็นนะว่าการนับถือของชาวพุทธเนี่ย จำนวนมากเลยนะทำให้พระรัตนตรัยต่ำลงนะ เห็นพระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่นะผู้พิเศษ ที่จะมาสนองกิเลสของเรา เจอพระพุทธรูปเนี่ยนะแทนที่จะทำให้จิตใจ มีศรัทธาในการประพฤติปฏิบัตินะ กลับนึกแต่ว่า พระพุทธรูปนี้จะบอกหวยนะหรือว่าจะให้เลขอะไรกับเราบ้าง อันนี้ก็กลายเป็นว่าพระพุทธรูปกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป นะเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่สนองกิเลสของเรา นะแต่ไม่ใช่เป็นตัวแทนแห่งธรรมะนะที่จะทำให้ จิตใจเราสูงขึ้นหรืออย่างน้อยเนี่ยสงบนะจากกิเลส หายเร่าร้อน เพราะความทุกข์นะ ถามใจเราเองนะเวลาเราศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ยนะเราเห็นธรรมมากขึ้นไหมธรรมะในใจเราสูงขึ้นไหม เราก็สวดอยู่บ่อยๆนะ บทที่เรียกว่า อริยธนคาถาเนี่ยนะ ผู้ใดนะ มีศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ยถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ก็ต้องเห็น อริยสัจสี่นะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยนะแต่ว่า ยังไม่เข้าใจอริยสัจสี่เลยนะ ซึ่งเป็นธรรมที่ ถือว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังถือว่า ยังไม่ได้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง คนกลุ่มนี้แหละนะก็จะยังเอา อย่างอื่นเป็นสรณะแทนแม้ปากจะบอกว่ามีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ แต่ว่าจิตใจเนี่ยอาจจะเอาถือเอาเงินเป็นสรณะ หรือว่าเอาภูเขาเอาป่าไม้เอาเจดีย์ นะ เอาของแปลกๆเป็นสรณะก็ได้ ถ้าทำความเข้าใจดีนะเรื่องการมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีพระรัตนตรัยเป็นสรณะหรือว่า ตรวจสอบศรัทธาของเรานะว่าศรัทธาของเราเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาในพระรัตนตรัยหรือศรัทธาในครูบาอาจารย์เป็นศรัทธาแบบงมงายหรือว่าเป็นศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา เป็นศรัทธาที่มุ่งสนองตัวกู นะหรือว่าเอาธรรมะเป็นใหญ่ งั้นถ้าเราศรัทธาเนี่ยถูกต้องเนี่ยนะศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาเป็นศรัทธาที่กระตุ้นให้เรา ทำความเพียรมุ่งลดละกิเลส อันนั้นนะก็จะเป็นศรัทธาที่ทำให้ ชีวิตจิตใจเราเจริญงอกงาม แล้วก็เป็นการผดุงนะ เชิดชูพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง เอาละเช้านี้ก็พูดกันเท่านี้เอากราบพระ